เช้านี้ก็ง่ายๆครับผมไส้อั่วผัดถั่วไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอก
ขนมปัง
อ๋อกินกับอะไรคะ
กินกับซอสแล้วก็ ไส้กรอก
นี่เราอยู่ร้านโกโก้แล้วนะครับ นี่นะครับโกโก้บอมเดี๋ยวชิมไอติมกันนะครับ แล้วขอบๆนะครับ
เช้านี้ครับเราอยู่ที่ปัวครับโรงแรมอนันตานะครับ ตื่นแต่เช้าเลยครับมาดูบรรยากาศภายในโรงแรมนะครับเป็นยังไงครับ
ในกระเป๋ามีแมสไหม
มีอยู่ในห้อง
พี่เกดเดินไปในรถไงเสร็จแล้วเดี๋ยวรอค่อยมา ฮะ
ไม่
ต่อไปเราจะไปกินข้าวกันนะครับ
ไม่มีเจก็ไม่ได้ใส่มา
ตอนนี้เราตื่นเช้าแล้ว เดี๋ยวเราไปกินข้าว
เอาเจใส่มาแต่
ว้าว
เดินมาสินะ เฮ้ยไม่ต้องไปหรอกเดี๋ยวรถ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 ใกล้กว่าเถอะ
เออเออไปไปไป
อะไร
จะกลัวทำไม
กลัวก็เดินหนีดิ เออแปลกว่ะ
เด็กอะไรเนี่ยกลัวทำไมเจยังเก่งกว่าอีก
จับได้ไหม
ไปเถอะอย่าไปยุ่งกับมัน
จับได้แต่มันจะหนืดๆนะ
ใส่แมสค่ะใส่แมส
ข้าวต้ม ไส้อั่ว
ผัดถั่ว
ข้าวเปล่า
ปิ้งขนมปัง เอาไหมคะ
อืมผมติด
ไม่เป็นไรหรอกไปป้ายไปสิ
ค่อยๆป้ายเนาะ
นั่นแหละป้ายด้านหลังด้วย
อ่ะมะเขือเทศป้าเอามาให้เอาไหมขาวมะเขือเทศเมื่อวานยังกินเลย
ถ้าทำไมอ่ะ
เจอาเจดู
กินมะเขือเทศทำไมคะ
ขาว
ขาวไหม ขาวสิ
หนูเคยกินแล้วมันไม่อร่อย
นี่ป้าทำให้ไหม มันอร่อยสิมันอร่อยไหมเจบอกสิ ฮะ
พี่ไม่กินพี่จะทาครีมให้มันขาวได้
เช้านี้ก็ง่ายๆครับผมไส้อั่วผัดถั่วไข่ดาวแล้วก็ไส้กรอก ง่ายจริงๆครับ
ง่ายเกินไปไหม
เมื่อคืนเราก็กินข้าวกันที่นี่นะครับ เมื่อคืนก็รสชาติดีครับกับข้าว
เหลือบ้านเลย ฮะ
มาให้เยอะมันแดกไม่หมด
อ๋อ อืมเปรี้ยวนะโอเค
ไปไหนต่อวันนี้
เข้าพิษณุโลกเลย
ไม่แวะอะไรแล้ว
แล้วมึงก็คุยกับกูเมื่อคืนเนอะ นะ
อันนี้เอามาให้ฉันทำไมเนี่ย
สำหรับหน้ากันจะพอแค่นี้นะ
เดี๋ยวจะไปไหนต่อ
แวะไหนก่อนสักที่ไหม
ไปวัดอ่ะ
คาเฟ่
ไปวัดภูมินทร์ดีกว่าในเมืองอ่ะมาผ่านอยู่ปะ
อ๋อ
อันนั้นทางขากลับดิไม่ใช่เหรอ
ขากลับไง
เออ
ก็กลับพิษณุโลกไง เที่ยววัดมามึงจะไปคาเฟ่เหรอ
คาเฟ่ไปพิษณุโลกเหรอเขา
อืม
ว่า
คาเฟ่ไม่กินแล้วกินข้าวอิ่มแล้วนะแล้ววัดที่หนึ่ง
ลงไปลงไปภูมินทร์แล้วก็
จบ จบกลับ
แวะร้านข้าวมึงอะมากินข้าวกันวัน
อ่ะโอเค
อยู่ปะ
มีท่าน
ไปร้าน ไปร้านนี้เฮือนเลยมึงอะ
ฮะ
ไปร้านเฮือนเลยฮะ
เออ
เห็นปะ
เออข้าวกลางวันจบ
อืม
กินข้าวเสร็จก็คงเช็คเอาท์ออกจากโรงแรม
ใช่
ก็เดี๋ยวเราเข้าเมืองเข้าเมืองน่าน ก็น่าจะไปไหว้วัดพระวัดภูมินทร์นะครับ แล้วก็ไปกินข้าวแถวๆนั้นนะครับ
แล้วก็เข้าพิษโลก
จบจบแค่นี้
เข้าพิษโลกก็ต้องเข้าช่วงเย็นๆไม่เยอะไม่เกินเย็นให้เด็กมาเล่นน้ำ
เพราะว่ามัน
ถูกปะ
มันใบมันทำจากอะไรไม่รู้
ถึงเช้าคุณ
ก็เดี๋ยวออกเลยเนี่ยกินเสร็จ
อืม
ปลูกต้นไม้
กูจัดของเสร็จมาแล้วเหลือมึงอะ
แล้วก็มันจะขนมปัง
อ๋อกินกับอะไรคะ
กินกับซอสแล้วก็ ไส้กรอกมะเขือเท
ไหนกินมะเขือเทศโชว์อีกทีสิ
ศ มันกินแล้ว
<laughs> ไม่อยากผิวขาวแล้วเหรอ ฮะไม่อยากผิวขาวแล้วเหรอ
มันเปรี้ยวมันเป็นลูก
อ๋อมันเปรี้ยว
ไหนป้าขอชิมสิ
ไหนซีโร่กินได้ไหมซีโร่อะไม่กินเหมือนกัน
อีกพันหนึ่งอ่ะ
ไม่ตัวอย่างนั้นตัวดำนะไม่ขาวนะ
มันต้องเป็นวงกลมแผ่นๆหนูชอบแต่
อ๋อถ้าวงกลม
ถ้าเป็นแผ่นหนูชอบ
อ๋อ
กูชีเพียเซนีดา โอโกวากูชีเพียเซนีดา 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 โอโกวากูชีเพียเซนีดา
เป็นคนแรก
โน
ไม่มี คนแรกตัวเล็ก เช็คเอาท์จากรีสอร์ทนันตาคีรีแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเที่ยวเมืองน่านกันนะครับ
บ๊ายบาย อะไรอ่ะ หกโลครับ
ไปไหนอะ
ไปร้าน cocoa valley คาเฟ่นะครับเขาบอกโกโก้ดัง นะครับ เราก็ต้องไปลองพิสูจน์กันหน่อย ว่าจะเด็ดอย่างที่รีวิวหรือเปล่า นะครับ สาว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 ซ้อนมอเตอร์ไซค์ อย่าบังกระจกข้างกูอีกไอ้สัส
ร้านร่มไม้ทำไมใหญ่จัง พี่มาให้เราจับมา
เลี้ยวขวาเมื่อทำได้ ดูป้ายแล้วน่าจะอร่อยอะนะ
<laughs> มึงจิ้มป้ายเหรอ่ะ
<laughs> เอามา ก็คือหมายถึงดูแบบลงทุนไงป้ายอย่างเงี้ยเออดูดีอย่างเงี้ยแต่ข้างในก็ต้องดูดีเหมือนกัน
อ๋อ เขารีวิวรีวิวเขาโอเคอยู่ อร่อยอยู่รีวิว รีวิวน่าจะกินอยู่
ไม่ไกลจากที่พักก็ขับมาแล้วประมาณ สองสามโลได้นะครับ
แปดแปดหกโลหกโลประมาณ
หกโลเหรอ
อืม หกโลเปลี่ยน
เมื่อกี้เรามาจากที่พักก็น่าจะประมาณสักหกกิโลได้ครับมาถึงที่ cocoa valley นะครับเราจะมากินกาแฟแล้วมาชิมโกโก้กันนะครับที่นี่
นี่เราอยู่ร้านโกโก้แล้วนะครับ ครับสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต
หนูจะเอาอะไรวันเนี้ย
ลูก
มึงจะเอาอะไรอันไหน
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เหรอครับ
ใช่มันสิบบาทถูกหน่อย
อ๋อ
อ่ะกินแค่ช็อกโกแลตก่อนอย่าเพิ่งกินสตรอเบอรี่
อันนี้ช็อกโกแลตหนูแป๊บนึงขอลองก่อน
กินแต่ช็อกโกแลต ใช่กินแต่ช็อกโกแลต เรากินความหวานก่อน
ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ยได้ประมาณ
เออเนี่ยดูซีโร่กินซิดูซีโร่กินเป็นตัวอย่าง
นี่ดูหนูกิน
เออเห็นไหม อร่อยไหมคะ ใช่กินแบบนั้นแหละวิธีกิน แท้กินก่อน พี่อะกินไม่เป็น
นี่ไงเอาช็อกโกแลตออกนะ
เออ
ไม่ใช่เลยเขาให้กินช็อกโกแลตก่อนแล้วค่อยกินสตรอเบอรี่ไม่ใช่ให้แคะช็อกโกแลตออก
เอามา โดมนะครับ
ห้ามจับ
อ่ะจับแล้วนี่ราดลูก
นี้เราจะเอานี้มันคืออะไร
ราด
ค่อยราด
ราดราดราดไปหมดช็อกโกแลตลูก
เราจะราดนะครับ
ค่อยๆลาด
ค่อยๆราดนะลูก ราดอีกลูกราดอีก
ลาดไป
ราดอีกราดอีกราดให้หมด
แม่ แม่ขยับโต๊ะ
มานั่งข้างแม่มานั่งมามานั่งข้างแม่มา
ลาดตรงกลางเดี๋ยวมันไหลไปเองพี่
มันไม่ร้อนนะช็อกโกแลตไม่ค่อยร้อน
ตั้งกระบอกด้วย
เออนั่งนี่อ่ะเอออย่าดูอ่ะ
แม่สิ่งต้องมีเลขอะ
เรานั่งอยู่โต๊ะสิบเมื่อวานเราก็นั่งโต๊ะสิบนะที่นั่งกินข้าว
ละลายแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้ว
โดมแตกแล้ว
หมุนแตกแล้ว
ข้างข้างในเป็นอะไรเขียนดูสิ
เก๋เดี๋ยวเอาช้อนเลย
อยากกินอยากกินช้อนช้อน
โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ
ช้อนอยากกินอยากกินอ่ะ
ข้างในเป็นไอติม
เฮ้ย
อืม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 ช้อน
อยากกิน
โอ้โหไวมากเลย <laughs> โอ้โห ลูกผู้ดีมากเลยอ่ะ อื้อหือ
เดี๋ยวให้ป้าชิมบ้างสิ
ยังไม่แบ่งกดนะ
เฮ้ยสตรอเบอรี่
ใช่ ป้ากินสตรอเบอรี่
อืมสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่หั่น
กีวี
อืม
ห้ามจับเดี๋ยวเช็ด เดี๋ยวเช็ดกระดาษ
หวาน
กระดาษนี้เหรอ
ค่ะ
อร่อย
เนี่ยกระดาษ
กระดาษป้าเช็ดได้เลยค่ะ มีแต่แอลกอฮอล์เออยังเหลืออยู่
หวานอร่อยเลย
อ่ะอ่ะอ่ะคนละแก้วนะเดี๋ยวใครจะกินแล้วบอกแม่
หมดเลย
ผู้ดีมากเลยอ่ะลูกอ่ะ
ละลายฟลึบแบบ
แป๊บเดียวอ่ะ
ทำไมมันไวมากเลยอ่ะ
กี่บาทเนี่ยอันนั้น
ฮะไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยอ่ะ
กาแฟโดมร้อยสี่เก้า
เอาเช็ดมือ ใครใช้มือจับเมื่อกี้
เอาใครใช้มือจับเมื่อกี้ยังไม่ฟัง
กลัวไม่ทันกันน่ะ ใช้มือจับเลยอ่ะ อาเจ
กลัวไม่ทัน
อันนี้ เอายังยังเหลือบอลอีก
เอาใส่เลย
ฮะอ่ะเอาเลื่อนเข้ามาค่ะครบแล้วค่ะ อ่ะจะกินกันไหมเนี่ย เอามาเอาไปคนละรสคนละถ้วย
ไปนะไปนะ
พอแล้วมีสามคน
แต่น้ำยังไม่ได้
นี่นะครับโกโก้บอมเดี๋ยวเราชิมไอติมกันนะครับ
ช็อกโกแลตด้วยเลย
แล้วขอบๆนะครับ เออครับ
ช็อกโกแลตไง
มันใส่บราวนี่ไปด้วย
ชอบกินช็อกโกแลต
เราเรียนกิน
standard ป่ะ
standard ปั่น
ก็
เอสเปรสโซ่เย็น
อ่ะพี่
โซค่ะ มอคค่า อันนี้อะไร คาปู
โกโก้ standard
ช็อกโกแลต
โกโก้ standard แบบปั่นครับ
ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต frappe
เอาของใครก็หยิบไปสิ
อ่า
นี่ของฉัน
อันนี้ของหนู
อ่ะกินด้วยกันสามคนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะครับ ตอนนี้เราอยู่วัดภูมินทร์นะครับ วันนี้เราจะมาไหว้พระทำบุญนะครับ
ไปเรื่องเอาใส่เลยค่ะ โอเค
พี่ขี้โกงอ่ะ
ไหนของพี่อันไหน
ของพี่ที่โกง
โกง
ของพี่ไปวางทิ้งอย่างเงี้ยเลยเหรอตายแล้วอันไหนของหนูอ่ะ
อันไหนของเจ
นี่เก่งมากเลย
อย่าไปจับ
ตั้งแล้วนี่
<laughs>
เอาเลยครับ
คำกระซิบอยู่ข้างหลังนะ
เนี่ย พี่พี่ถามลุงเขาดิ เนี่ยเหรอครับประวัติเนี่ยเหรอฮะ
ใช่
อ๋อนี่ไง
กระซิบเป็นคำไทย
กระซิบรักบรรลือโลกนี่ไงลุงนะนี่ อันนี้เขาเป็นที่ในในผนังอะลูกที่เขา นี่คือประวัติของเขา นี่นะครับลูกต้องแชร์มา
อะไรรักตลบฝุ่นที่มันไม่ได้มันหาย
เรื่องอะไรลูกอ่านสิอ่านแล้วเข้าใจไหม
ผมขานมใหญ่
ไอ้นะลูก
นมใหญ่
นมใหญ่ใหญ่
นึกออกไหม อ่านเข้าใจยัง
ๆนมใหญ่อีกแล้ว
อืม
นมใหญ่ก็ไม่ว่านมใหญ่นมใหญ่ใหญ่
อืมเอาสักรูปไหม
ไม่เอาอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ ชอบไม่ใช่เหรอ ตอนนี้เราอยู่วัดพระธาตุช้างดำนะครับ อยู่ตรงข้ามกับวัดภูมินทร์เลยครับ
ค่อยๆวางค่ะ
อยู่ข้างๆหนู
โอเคค่ะมองกล้องหน่อยยิ้มยิ้มหน่อยยิ้ม โอเคค่ะ
ไม่เคย
เคย
คิดว่าไม่เคยป้าจะทำให้ดู
ขนาดไหม
สาธุ สาธุ จบคลิปเพียงเท่านี้กับการไปเที่ยวน่านสองคืนนะครับ ต่อไปเราจะไปพิษณุโลกนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันที่ที่เที่ยวพิษณุโลกนะครับ